สวัสดีค่ะสำหรับวันหยุดวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำขนมครกทานกันนะคะ ก็เป็นขนมครกม้วนนะคะทำจากกระทะเทฟลอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็จะมีกะทิหัวกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลี ข้าวสุก ที่หุงแล้วนะคะ แล้วก็เกลือ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของตัวตัวขนมนะคะ ส่วนของกะทิก็จะมีกะทินะคะ เป็นหัวกะทินะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า น้ำตาล เกลือ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ เป็นหอมซอยนะคะ เอาไว้โรยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันนี้เอาไว้สำหรับทาก้นกระทะนะคะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะทำส่วนของตัวหน้ากะทิที่สำหรับจะไปใส่หน้าขนมครกก่อนนะคะ แล้วก็ผสมหัวกะทินะคะ เข้ากับน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ คนกับน้ำกะทิให้เข้ากันดีก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิเรามีรสเค็มนิดๆนะคะ เราจะเพิ่งใส่หมดทีเดียวนะคะ เราใส่ไปแต่น้อยก่อนแล้วเราก็คนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมนะคะว่ามันเค็มหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เค็มเราก็เติมลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ชิมนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลย หวานมันเค็มนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตัวแป้งนะคะ ใส่น้ำตาล แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี ข้าวสุก เกลือ แล้วก็น้ำกะทิเข้าลงไปในโถปั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปั่นให้ ข้าวสุกนะคะ ละเอียดนะคะ ตอนนี้เราก็ปั่นแป้งได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทแป้งนะคะ ลงไปในภาชนะนะคะ เราได้ตัวแป้งขนมครกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหยอดขนมครกกันค่ะ ทาน้ำมันในกระทะนะคะ ให้ทั่วก้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะหยอดแป้งขนมครกลงไปนะคะ ไล้ให้บางๆนะคะ อย่าให้หนานะคะ กระทะของเราอันนี้เราทำได้แค่สองแผ่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ โรยน้ำกะทิลงไปนะคะ ใส่ต้นหอมเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วเดี๋ยวสักครู่มาดูกันค่ะ ตอนนี้ขนมครกของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะม้วนขนมครกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมครกม้วนนะคะ ทำในกระทะเทฟลอนนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะจะออกหวานนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบทานหวานมากก็ลดน้ำตาลได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ไฟกลางนะคะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ